สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท็อปเทนเข้าเรื่องเลย คนรู้อยู่แล้วท็อปเทนกระดาษเพราะไอ้เสือมืดมันตัดโลโก้ขึ้นอยู่แล้ว คุยกับพี่ท็อปเลยอยู่ข้างๆผมแล้ว พี่ท็อปครับคันนี้เป็นรถโตโยต้า
วีโก้เป็น Open Cab ปี สิบสี่ ราคาอยู่ที่ สามเก้าแปด รถมือเดียว
หลอกผมไม่ได้นะนี่ผมดูรู้นะ ดูเครื่องก่อนเลยกระบะนี่ต้องดูเครื่องก่อนเลย โมมาเปล่า พูดดีไซน์โตโยต้าหน่อยนะ
ค่ะทำไม
ครับ
ช่วยดีไซน์ไอ้เปิดฝากระโปรงกับเปิดฝาถังน้ำมันอะ
อ่ะ
ให้
นอกจากความแตกต่างเรื่องสีอะ
ค่ะ
ครับ
คือเปลี่ยนลักษณะย้ายมันไปเลยได้ไหม
ให้มันแยกให้มันแยกออกจากกันไปเลย
ให้ให้มันอยู่คนละจุด
พี่เคยปะขับไปเติมน้ำมันอะ
ครับ
เปิดฝากระโปรง
เปิดฝากระโปรงหน้า
เป็นประจำครับ
เพราะมันอยู่คู่กัน
เป็นประจำ
อ่า
น้ำมันดำ
พี่พี่พี่ใช้มือไหนดึง
มือนี้
<laughs>
อ้าวก็มือนี้น้ำมันเพราะมันอยู่ขวา
อ๋ออ๋อ แล้วมือนี้อ๋อ
อ๋อ ฮะ
มือนี้ก็ดึงฝากระโปรงหน้า
อ๋อ
ครับผม
เออแต่ถ้าบางทีเปลี่ยนสายสลิงฝากระโปรงหน้ามาก็ต้องสอง
อ๋อดึงสองอ๋อ
ครับ
ชอบเราอะ เครื่อง ดี โฟร์ ดี standard เลยโอ้โหแบตสีส้ม แบตแฟชั่นแบตแห้งเลยนะเว้ย
ครับ ครับ
ถึงสีจะดูฉูดฉาดแต่แบตหลายตังค์แล้วเฮ้ย
อ่า
ครับ
เดิมหมดทั้งคัน
ไม่แกะ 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 ปีสิบสี่เลยครับ
คือกระบะหาน้อยนะทรงเดิมๆอ่ะอินเตอร์อยู่สายกระบะก็รู้ส่วนใหญ่เปลี่ยนอินเตอร์บ้างอะไรบ้างคือมันมันก็ดีแหละเราเป็นเต็นท์เราได้หมดใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันซิ่งจ๋าก็คงไม่ไหวแต่ถ้าเปลี่ยนอินเตอร์เพื่อเพิ่มสมรรถนะจากอินเตอร์เดิมเนี่ยก็เข้าใจแต่ผู้บริโภคที่เป็นผู้ใหญ่เขาไม่เข้าใจคันนี้คือเดิม
ใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ๆแห้งๆเป็น cab ถูกไหม
ใช่
ครับผม
เออราคาอีกกี่บาทแล้วขออีกที
สามเก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
เทซื้อเลย สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน
ครับ
สี่แสนแหละนะครับไม่เดิมหมดนะฝากระโปรงฝากระโปรงนี่นี่นี่ดูตรงนี้สติกเกอร์นี่
อ่า
ถ้าไม่เดิมสติกเกอร์นี่
ครับ
หายไปละยางเยิงยังสวยอยู่
ครับ
ใช่ยัง
แสดงว่าเจ้าของเขาก็ดูแลรักษาไม่ได้ปล่อยปละละเลยดูด้านในกันหน่อยพี่ท็อปด้านในก็แน่นอนโตโยต้าก็เป็นเบอร์สองของตลาดรถปิกอัพแต่ปัจจุบันนี้เบอร์สองก็ตามเบอร์หนึ่งมาติดๆต่าง
ค่ะ
ครับ
กันไม่กี่พันคันแล้วก็เป็นรถที่ทุกคนไว้วางใจขออนุญาตนั่งนะพี่ท็อปนะอันนี้ติพี่ท็อปต่อหน้าเลยไม่คุ้นคุณเปลี่ยนพลาสติกใส่ได้นะ
ได้ครับ
มันมีขายนะไอตัวครอบผมเป็นคนโรคจิต
ได้ครับ
ค่ะ
แล้วผมว่าท่านผู้ชมคิดเหมือนผมเวลาขึ้นไปนั่งปั๊บเนี่ยถ้า
ครับ
จะต้องแบบ
มันใสไม่มีอะไรแบบนำสายตา
ครับ
ผมมันใหม่เว้ยโอเควิทยุก็มีขั้นพื้นฐานให้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
มีครับมันจะเป็นสองดิน
ตัวนี้ก็ Double Airbag เอ บี เอส
สองแสนหกหมื่นสองพันสามร้อยกับอีกเจ็ดกิโล
ครับผม
ปีสิบสี่
ใช่ครับ
สิบสี่ตอนนี้ปียี่สิบเอ็ด เจ็ดปีก็ถือว่าวิ่งพอสมควรนะ
ค่ะ
พอสมควร
ใช่
อ่า
แต่เข้าศูนย์ตลอดเลย
อ่า
อ่า อ่า
ใช่
อ่าอ่าเบาะยัง
ครับ
สามารถเช็คที่สุด
ดีอยู่ทุกอย่างโอเคเฮ้ยก็เป็นรถกระบะที่ไม่โทรมครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าที่ผมพูดอย่างนี้พี่ท็อปเพราะว่ากระบะส่วนใหญ่คนซื้อไปคือใช้งานจริงๆมันจะน้อยคนมากที่ใช้อย่างผมอะ
เนี่ย
ครับ
แอนไออยากดูที่แบบดึงเบรกมือมาก เวลาที่คนแบบใช้ใช้เยอะๆดึงเบรกมือมันจะไอ้นี่ไงเขาเรียกว่า
อ๋อแล้วเงา
อ่ามันจะเงาเออ
นี่ไม่เงานี่ไม่เงา วีโก้มันชอบเงามันจะเงาเหมือนหัวเกียร์อย่างเงี้ย
อ่
ครับ
แล้วเบรกมือถ้าดึงบ่อยๆมันจะเงาอันนี้อันนี้แสดงว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
า อ่าไม่ค่อยไม่
ครับผม
อ่า
ค่อยใช้
ตอนแรกมีหลังคามา แต่เป็นหลังคาทรงเตี้ย
ค่ะ
ฉะนั้นรถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนัก
ไปดูหน่อย
ครับ
ไปตามคำพูดหน่อยอ่ะ เป็นไปตามจริงอย่างที่พูด
ใช่ครับ
ค่ะ
คืออันนี้ถอดออกไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็อุดเข้าไป
อ่า
ใช่ครับ
ซิลิโคนไม่ให้น้ำเข้าแคลรี่บอยอ้าวเข้าใจ
ครับ ครับผม
กระบะสวยเลยนี่คือเดิมแล้วดูตรงนี้ได้นะถ้ารถขนของจริงๆเป็นรอยตรงนี้ทุกคัน
จะเป็นรอย
ใช่ครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ นี้
จะเป็นรอยหมดแล้วถ้าขนของ คันนี้ขนน้อยกว่ารถหัวเดียวผมนะคือกระบะมันก็ต้องมีขนน่ะ
มีนิดๆหน่อย
แล้วพอแกะหลังคามาปุ๊บ เห็นไหมฮะ สีด้านด้าน
ๆอ่าเป็นรอย
อ่ะอันนี้ผมให้ดูเลยว่าโอเค รถมันเคยใส่หลังคามาแต่ว่าไม่ใช่หลังคาสูง จัดแจงให้เรื่องสีหลังแคปครับผม
ซึ่งตรงนี้พี่ท็อปก็เปิดให้ดูว่า
ครับผม
ตำหนิมันคือตรงนี้แต่ต้องบอกท่านผู้ชมนะหลังคาตรงนี้มันแลกเกอร์ตายเพราะสีข้างยังเดิมเลยนะ
ครับผม
ยังเดิมหมดสวยไฟทงไฟท้ายใหม่กิ๊บเลยว่ะกล้องถอยหลังมีต้องมีนะกระบะสวยว่ะ
ครับ
ข้างแห้งเดิมๆล้อเดิมทุกอย่าง standard หมดเลยนะก็เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันสำหรับคนที่เป็นโฟร์แมนเป็น
ครับ
ใช่
แม่ค้าแม่ขาย
ใช่ค่ะ
ใช่
ที่เคยเจอคนที่แบบขายผลไม้แล้วต้องไปซื้อผลไม้ตลาดไท
แต่
แต่ใช้
อ่ะฮะ
ใช้
รถ Honda เอฟ เค Honda ซี แอล วี ในการขนแบบผลไม้แบบครึ่งตันไหม
ใครอ่ะ อยากเห็น
พวกคนไม่มีความคิดแต่พี่
<laughs> เอฟ เค สีอะไรเอ่ย
สีแดง
แดงอ่ะ
โอ้
โอ้
ไอ้ที่รถล้านกว่าบาทนะครับแต่แต่งไปเกือบสองล้านอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห
เออแต่บ้านไม่ยอมปิดนะ
ละฮะ
บ้านก็ผ่อนไปเรื่อยๆแทนที่มันจะเอาเงินแต่งรถปิดบ้านก่อน
ครับ ครับ
มันก็ไม่ทำพี่แล้ววันนี้ก็ยุให้ซื้อกระบะก็ไม่ซื้อพี่
ครับ
ก็บอกว่ายังจะเอา ซี อาร์ วี ขน ซี อาร์ วี คันเก่าซื้อมาสามคันแล้วนะ ซี อาร์ วี อ่ะ
อ่า
ครับ
สองคันแรกที่เจ้าคนซื้อต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่อยากจะพูดใครซื้อไปนะครับ ดูเล่มนะครับนามสกุลไกรทอง
อ่า
ท่านพลาดนะฮะ ออกจากตลาดไทยขึ้นทางด่วนตรงวิภาครับ
ค่ะ
ครับ
โชคแตกครับ
อ่า
ครึ่งตันพี่
โอ้โห
เออ
เมียเนี่ยนั่งเนี่ยเหมือนคอกพิกเครื่องบิน
ค่ะ
ผลไม้แม่งปิดข้างๆหมดเลย
อ่าใช้รถไม่ถูกประเภท
ครับ
ถูกต้องซื้อสักทีเถอะมึงอ่ะ
เออ เออ
โดยรวมไม่โทรมครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้า
ใช่
สวย
เช็คศูนย์ตลอด
พี่พูดถูกโดยรวม
ใช่
ครับผมขอเสริมอีกนิดนะฮะ
ไม่โทรม ฮะ
ว่าถ้าซื้อรถจากเต็นท์ Top สิบ Garage ไปนะฮะ
อืม
ค่ะ
เรายังรู้จักกันอยู่
ครับ
อ่า
อ่า หลังการขายมีอะไร
เบื่อ
มา
ยกหู
ผมซื้อคันนี้ไปผมเบื่อผมว่ามา turn เทียน่าได้ไหม
ได้ครับ
อย่างต้อนรับสวัสดีครับพี่เชษสวัสดีครับพี่เชษยังเหมือนเดิมเพราะพี่ก็เป็นคนน่ารักอย่างนี้แล้วทีมงานน้องชายพี่พี่เทนก็น่ารักแบบนี้มาคุยกัน
ครับผม ครับ ครับ
ท่านใช้ไปแล้วท่านจะมาบอกอันนี้ผมพูดล่วงหน้าเลยนะท่านซื้อไปสามเก้าแปดท่านบอกว่าท่านขับไปสามปีท่านจะมาขายคุณท็อปสามเก้าแปดเท่าเดิมเนี่ย
ก็คงจะเป็นไปไม่ได้อะนะครับผม
พูดกันตามตรงถูกไหมครับ
ค่ะใช่
ใช่
เฮ้ยไหนว่าคุณท็อปบอกว่าพวกกัน
เออ
มันก็ใช่ครับแต่มันก็มีค่าเสื่อมสภาพ
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
รถยนต์ถอยลงเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับผม
ไม่มีเพิ่มยกเว้นรถที่เป็น iconic car
ใช
เท่านั้นแต่รถ
่
iconic car กว่ามันจะขึ้นวันนี้มันร่วงมาตลอดเลยครับ
ใช่ครับ คันนี้นะครับ ถ้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียงแค่
ฟรีดาว
เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่
โอ้โห
งวด
เจ็ดเอาไป
เบามาก
ใช่ครับ
สี่งวด
หรือถ้าเอาไปใช้งานปกติ อยากจัดทรง แม็กใหม่ ยางใหม่
มีเลย
มีเลย ให้เลย เอาลายอะไร T E C E มาเลย ของใหม่
อ่า
จัด
ครับผม
จัดให้ได้ด้วยสำหรับ
ให้ได้
จัดให้ได้ครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับแม่ค้าแม่ขายเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลอง
ครับ
ค่ะ
นอกจากตำหนิของสีตัวรถยังไงแบบไหนคันนี้มีน้ำมันเว้ยพี่ท็อปนี่เขา
ได้ครับ ครับผม
ไม่มีเสถียรนะ
<laughs>
บางคันไม่มีก็ไม่มีเลย
นำเลย
ไอ้บางคันมีก็เนี่ยเกือบเต็มถังคนที่ใช้วีโก้นะคุณอยากจะเป็นตัวท็อปเนี่ยของแต่งมันถูกมากนะคุณไปหาพวก after market หรือในเว็บไซต์ Lazada นู่นนี่นั่นนะมันจะมีตัวเนี้ยขายที่เป็น multi function แยกออกมาเขาจะมีปลั๊กเสียบแบบไม่ต้องตัดต่อสายไฟมันคือของศูนย์เลยนะอย่างรีโวผมเนี่ยก็ซื้อนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สองพันกว่าบาทรับโทรศัพท์ในรถได้แล้ว
อ่า ภายในสวย
สวยเลยล่ะ
ไปพี่ขอจับหัวเกียร์หน่อย
อืมมันมันมือนะหัวดำด้วย
อืม
อืมไม่ได้ล้างอะลาขึ้น
หัวดำ อันน่ะ
<laughs>
เออ
ว้าวว้าวว้าวมันเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ยโอเควิ่งดีเอนเตอร์
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นสไตล์ของกระบะผมว่าคันนี้นะ
ใช่ เป็นไง
ท่านต้องเอาไปนะท่านต้องเอาไปแยกล้างระบบดีเซลอ่ะ
ติ๊ก ติ๊ก
เออคือ
ต้องปั๊มติ๊กแยกติ๊กนิดนึง
ผมมีความว่า มันอืดนิดนึง
อ่า
พอมันอืดเนี่ยมันน่าจะมีน้ำเยอะอ่ะอ่าอ่าอ่า
ถ้าแยกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอากาศคุณต้องไปแยกตึ๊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 กอ่าพี่แยกไหมพี่เคยแยกไหม
อ่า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  ไม่เคยแยกไม่เคยแยกเคยแต่แจ๊ะ
เวลาพี่กดไม่ไม่ไม่ แจ๊ะ
เออแจ๊ะ
แจ๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อเฮ้ยมันเสียงมันใกล้เคียงกันนะพี่เออมันก็ตึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ นี่แต่มันอืดหน่อย ผมว่าหนึ่งต้องดูระบบเชื้อเพลิงหน่อยนะ
อ่า
มันอืดเพราะว่าธรรมดาวีโก้มันต้อง
อันนี้ถ้าล้างหัวฉีดนิดนึงแอนว่ามันน่าจะเป็นเพราะข้าวเหมามากกว่า
ใช่เพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องสำคัญผมว่าคันนี้โอเคดูแลรักษาเครื่องยนต์ซึ่งดีเซลมันถูกมากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นโตโยต้านี่ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่คันนี้ก็โอเคเนาะเตะอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของหน้าปัดไมล์
แค่นั้นเอง
นะครับแล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไรนะครับก็ปกติดี ใช้งานได้โอเคก็มีเรื่องสีนิดหน่อยเฮ้ยโอเคคลัตช์นิ่มปกติเนี่ย
คลัตช์เคิร์ดเป็นไงบ้างพี่ อ่าคลัตช์นิ่มอ่า
เหยียบเหยียบหมดก็คลัตช์ก็ไม่ลื่นนี่เห็นไหมเนี่ย
เบรก ค่ะ
คลัตช์ก็ไม่ลื่นถ้าลื่นก็วืดแล้วเนี่ยไม่ลื่นอ่านะครับก็ฝากกันไว้ด้วยยังมีอีกสำหรับท็อปสิบนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่า Enter อาจจะเป็นอัมพาตนะครับไม่ขับสักคันเลย
ทำไม ไม่ขับวันนี้ไม่ขับ
นะครับให้พี่ขับอย่างเดียวเลย
ให้พี่ขับอย่างเดียวต้องนั่งสวยๆแล้วอ่ะ
โชว์ โชว์นมอย่างเดียวเลยใครติดตามผลงานน้อง Enter ก็ไปติดตามไว้ที่จุดกลางเต็นท์
ค่ะ
เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้ไปจะไปลงจุดกลางเต็นท์ละ
จะต้องลงเหรอ
ต้องลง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 
แอนแอบดูอยู่นะ